สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องอิงนะคะก็จะมา ประกาศผลนะคะ ผู้โชคดีนะคะที่ได้ตอบ คำถามคลิปนี้ไปนะคะ เดี๋ยว นะ ช่องของฉัน นี่คลิปนี้ นะคะคลิปที่มาเขียนว่า ทายกันมีรางวัลนะคะ มาดูค่ะ
ว่า แมวของน้ำอิงนะคะตัวนี้
เดี๋ยว
ชื่อว่าอะไรนะคะใครตอบถูกเดี๋ยวมีรางวัลให้นะ
มาดูค่ะ คนแรกเขาตอบว่าคนนี้นะคะที่ไม่มีรูปหน้าปกนะที่ชื่อว่าบิวรัชชาเนี่ยคนเนี้ย เขาบอกว่าที่ตั้งชื่อให้จิ้มจุ่มเพราะว่ามันชอบกินจิ้มจุ่มไม่ใช่นะคะน้องมีก็เลยตอบไปว่า no ไม่ใช่นะคะเพราะว่า แมวอะไรจะไปกินจิ้มจุ่มได้นะคะ ถึงกินหมูได้ก็เถอะแต่มันก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ แล้ว คนนี้นะคะตอบว่าที่ชื่อว่าแก้มคุง Channel นะคะ ตอบว่า มันชอบ
ว่าอะไรนะคะ
จิ้มนมจุ่มนมใช่ไหม
ก็ถ้าจะให้ดีนะคะ
เลยชื่อจิ้มจุ่มนะคะคนนี้ค่ะตอบถูกนะคะแก้มคุง Channel นะคะ โอเคค่ะแต่บิวรัชชาเขาก็ยังย้ำมาหลายอันเลยเป็นแบบที่อยู่ไม่รู้แล้วก็เลยว่าวิ่งกับที่อยู่แล้วก็เป็นแบบที่อยู่ไม่รู้เลยแล้วก็ยังไม่ชินยากันบ้าเดี๋ยวนะพี่เครือคำนี้มากเลยอ่ะ เขารู้ได้ไงอ่ะ ให้ต่อไปนะคะชื่อจิ้มจุ่ม อย่างน้อยนะคะเขาก็รู้นะคะว่าชื่อจิ้มจุ่มนะคะแต่เขาไม่ได้บอกความหมายมางั้นเราก็จะมีรางวัล2รางวัลนะคะรางวัลปลอบใจกับรางวัลไอ้นั่น ดูรางวัลค่ะอันนี้นะคะคือรางวัลของแก้มคุง Channel ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ เห็นไหม มันจะเป็นกังฟูแพนด้านะคะก็จะมีที่กดอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะส่งไปให้ที่โรงเรียนนะคะ ต่อไปนะคะ รางวัลปลอบใจค่ะกบเหลา รูปหัวใจกบเหลารูปหัวใจนะคะน่ารักน่ารักนะคะเอาไปใช้กันนะคะค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ